ครับมื้อนี้ว่างๆผมก็ เป็นวันหยุดเนาะครับว่าสิมาปลูกต้นพะยูงเพิ่มจัก2ต้นครับ ปลูกไว้ใช้อนาคต ก็ ครับนี่ปีเดียวก็สูงท่วมหัวคนแล้วครับ นี่มาปลูก แซม2ต้นครับมีต้นน้อยต้นใหญ่ ปีเดียว ต้นน้อย นะครับน้อยน้อยจุดก็มี นะครับนี่ ปีหนึ่งครับมันผสมบูรณ์ นะครับนี่จุ่ม กลางๆครับปีหนึ่ง เพียงหน้าเอิกผมแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่ครับต้นนี้ เริ่มสิใหญ่เริ่มงามครับ ก็หกน้อยครับหน้าผมบ่ได้มาถางจักเทื่อ ตรงนี้ยากๆครับเลิกงานค่ำ นี่ครับต้นพะยูง นี่ครับปีหนึ่งต้นบักใหญ่เลย แต่โค่นฮอดยอดนี่ก็ประมาณ2 เมตรกว่าครับ ต้นน้อย ผมบอกลงฝนที่แล้ว ครับ นี่ก็มีครับ นี่ก็มีครับผมปลูกไว้ ถ้าได้ใช้ในมือทั้งหน้า ครับ ตะกี้ ยุงไหหลำดังๆผมก็เอามาลองปลูกเบิ่งสูง สูงคักครับ ครับยุงไหหลำ ประมาณ5ต้นครับ ยังสูงท่วมหัวคนละ ก็เลยสิเอาลงมาปลูกเพิ่มอีกพอดีไป ทางด้านต้นไม้ครับได้มา2ต้นต้นละ10 บาท สิมาขุดหลุมปลูกครับ ต้นละ10 บาทก็ สูงเติบครับเพียงเขา เอาลงไปจาก2ต้น แต่ที่ติดบ่ติดบ่ครับนี่ มันถ่ายฝนแล้ว เราก็มีเวลาว่างไปเอามาปลูกครับ เดี๋ยวขุดหลุมจักแป๊บนะครับ ครับการปลูกกับบ่ยากครับก็ขุดหลุม ห่างกันประมาณจาก2 เมตร 50ครับ แล้วผมปลูกตอนนี้ผมยังปลูกแถวเดียวอยู่ มีเวลาว่างอีกผมจะเพิ่มแถวมันครับ2 เมตร 50คูณ3 เมตร เมื่อต้นทุนนี้มันเป็นไม้ใหญ่ มันก็ปลูกปนป่าไว้นะครับปนป่าตะไคร้ไว้ เห็นบ้านผู้ใดมีป่าหยังก็ปลูกปนไว้เลยครับแล้วมันจะยืดเองมัน ครับก็เอาต้นลงหลุมนะครับ ก็เอาลงพ่อ ขุดหลุมพ่อครับว่า ให้ต้นมันโผล่หน่อยนึงนะครับ ลองกบดินกัน ไปแล้วเราก็ ปักไม้ลงไปครับ ถมเสร็จแล้วก็ปักไม้เพื่อบอกคนว่าเราปลูกต้นไม้ บางทีก็เป็นเจ้าของเองหรือผู้อื่นมาหาอยู่หากินแถวนี้เอามาเหยียบ มันก็สิตายครับเราก็รดน้ำจักหน่อย ดินประสานกันครับ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ ปลูกไว้ เพื่อเป็นการฝากเงิน ที่ได้ดอกสูงครับฝากไว้เพื่ออนาคต ก็พอเอาพยุงลงหลุมแล้วเราก็ ปักไม้ไว้ไม้ไว้ครับ แล้วรดน้ำ น้ำหน้าฝนนี้ รดได้ตอนปลูกก็ได้ครับ ตอนต่อไปแล้ว ดินมันชุ่มอยู่แล้วมันก็สิ หากินของมันเอง กับไร่นาก็รกๆ มันเป็นโรงเรือนครับ โรงเรือนบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วล่ะ แล้วเราเอาถุงดำใส่ปลายไว้ครับ คนเห็นชัดๆ ดำใส่ปลายไม้ไว้ โอ้แถวนี้มีต้นไม้คนต้น ครับ แดดยามบ่ายก็แห้งๆครับ พยุงส่ำนี้นี่โอ้ย เริ่มจะเป็นเงินแล้วครับเริ่มจะเป็นไม้ล้อมได้แล้ว อีกประมาณ ครึ่งปีหรือปีหน้านี้ เป็นไม้ล้อมเลยนะครับไม้ประดับนำบ้านจัดสรร นี่ครับมันใหญ่ส่ำนี้อีกปีหน้านี้ ฮอด3 เมตร3 เมตรครึ่งพู้นล่ะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้หา ยาฉีดมดมาฉีด เหงาๆครับมันมีตัวนี้มีแนวมาเจาะ ยังอ่อนอยู่ ครับเราสิไป หาหม้องปลูกต้นยางครับบัดนี้ ครับปีเดียว สูง อาจจะถึกดินก็ได้ครับแถวนี้ ครับพะยูงครับพะยูง นี่เป็น ปลาดูครับปลาดู ตัวมีอยู่2ต้น นี่ ตาตะไคร้ครับปลูกไว้ตะกี้ปลูกผัก ปีมันเริ่มเสื่อมเลยปลูกตะไคร้ ซึ่งผมเฮ็ดกระเทาแล้วครับ แม่กับยาย ก็เลยปลูกแนวมันง่ายๆ ครับต้นสัก นี่ว่าที่บ่อกบครับก็เลยเป็น ต้องว่าที่ซะก่อน ครับให้ลำปีหนึ่งนี่ครับประมาณ3 เมตร จักมันสิขายได้แท้บ่ครับ เบี้ยก็แพงแพง เบี้ยหนึ่งก็60 80ซื้อมาลงไว้5-6 ต้นครับ นี่เป็นต้นสักครับ สูงละ มันอยู่ในร่มจักหน่อยมันก็เลยทรง เป็นต้นจั่งซี้ต้นสักนี่ก็ลงประมาณ5-6 ต้น มันมีเวลามาเฮ็ด นั่นเป็น แต่บ่อกบบ่อนี้สำเร็จนี่บ่อที่2ครับ เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดร่างแบบไปแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเตรียม ปลูกต้นยางครับถ้าได้กินเห็ดระโงก ปลูกติดนี่ผมจะซื้อ แนวมาเฮ็ดเห็ดระโงกให้เบิ่งครับมันสิ แม่นอีหลีบ่ เราเปลี่ยนป่านี่ล่ะเป็นป่าเห็ดเลย โกกม่วงครับ หกมีเวลามาถาง ครับป่านี่ครับผมเปลี่ยนป่าเห็ด เลี้ยงกบ มันจะเป็นไปได้บ่ครับ เวลาก็บ่ค่อยมี ผมเตรียม ปลูกต้นยางแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมก็เตรียมหลุมเสร็จ ตามหลุมครับ นี่ครับ ขุดบ่เลิกครับขุดซ้ำ สุดดินในถุงดำที่เขาให้มานำต้นพันธุ์ ครับในบ่อกบในว่าที่ หม้องกบอยู่ครับ กบนี่ พ่อค้าขาย พันธุ์ นัดผมอีก ประมาณสิ้นเดือนครับวันที่ 3 สิไปเอา100 ตัวครับมาลองเบิ่ง ลองทดสอบฝีมือเบิ่งครับ คันรอดก็จั่งสิเลี้ยงต่อ คันบ่รอดก็เลี้ยงต่อครับ เลี้ยงจนกว่ามันสิรอด ป่านี่ผมเปลี่ยนเป็นป่าเห็ด แต่อยู่ฟาร์มกับโคกผมก็บ่รู้มันแตกต่างกัน บ่ครับมันสิออกคืออยู่โคกบ่เพิ่นเอิ้นโคก มันสิแห้งแล้งกว่านี้ครับ ฟาร์มนี่เวลาน้ำมานี่น้ำท่วมครับ มันโคกนี่น้ำบ่ท่วม ผมก็สิปลูกให้เบิ่ง นี่ครับผมก็ได้แล้วครับขาตั้งกล้องหาตั้งโดนเติบ ลองเบิ่งครับมันสิใช้ได้ผลบ่ มาเบิ่งครับวิธีการปลูก ครับเรากินกัน เราเตรียมดินเรียบร้อย นี่ก็วัดเบิ่งครับ สีถุงนะครับ ในคลิปเขาก็ปลูกได้นะครับเห็ดระโงกเดี๋ยวลองเบิ่งกัน แต่ว่าต้องรอครับต้องรอให้ต้นยางนามัน ในปีครับไปซื้อเชื้อมาหด ครับลงกลางหลุมนะครับ แล้วก็ใส่ ไม้ไว้พร้อมครับไม้นี่ผมสิบ่มัดใส่ต้นมัน สิเฮ็ดไว้ให้คนเห็นดีครับมันจะขึ้นเป็นลักษณะใดก็ช่างมันครับ บ่บังคับมัน บางทีมันเป็นศิลปะงามๆมากก็ใส่ได้ครับ ดินนี่มันชื้นอยู่แล้วครับหน้าฝน น้ำครับ โอ้บ่เห็น มืดจัดครับขาตั้งกล้องผมช่วยละ ครับปลูกแล้วผมเลยครับ ตอนนายเบิ่งครับ แก้ตัวให้เบิ่งครับแก้ตัวให้เบิ่ง เอาไกลๆแล้วครับ ครับ ขาตั้งกล้องผม ธรรมชาติ เก็บต้นไม้ลงครับ เอาลงไปในหลุม นี่เอาดินขึ้นครับจนกว่ามันจะพอดีกับถุง ให้มัน ดินในตรงนี้เลื่อม ขึ้นมาจักหน่อยครับบ่ให้น้ำเป็นแอ่งน้ำท่วม ต้นจะบ่ได้เน่า นี่ครับ เอาลงเลย แต่ว่าให้มันสูงกว่าขอบตรงนี้ครับตรงนี้ สูงกว่าขอบแล้วก็เอาดินลงเลยครับ ลงไป เป็นซอยทั่วครับ ต้นเห็ดละโงก ต้นน้ำมัน ประโยชน์หลายอย่าง แต่ว่านี่เห็ดน้ำมันนี่ มันต้องมีอายุหลายครับหลายสิบปี แต่เห็ดละโงกนี่ปีสองปีก็ เชื่อมหด ลองเบิ่งครับ ต้นใหญ่อีหลีนี่เฟอร์นิเจอร์งาม เทน้ำครับเทน้ำลงให้ดินประสานกัน เทพอซุ่มก็พอครับ แต่หากมันประสานกับดิน ฝนก็มาครับ แต่ก็จักมือได้ ครับเรียบร้อยครับ ครับเป็นบ่อกบ เดี๋ยวมื้อใดผมเอา กบมาผมจะมาปล่อยให้เบิ่งครับมีเนรมิตงามๆให้เบิ่งครับ นี่ยังบ่เป็นรูปเป็นร่าง คลิปนี้ ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมขออนุญาตไปปลูกต้นไม้ต่อก่อนครับ เดี๋ยวผมสัญญาว่าวันที่ สิ้นเดือนผมกบมาผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ